สวัสดีจ้าพี่น้องอีป่ายซื่ออีกเช่นเคยครับผม เริ่มงานก็พอดีพี่เพิ่นพามาหาดูผักครับผม ดูผัก ผักในไต้หวัน จักสิหาผักอิหยังไปปลูกพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยมีผักอิหยังปลูก มีแต่พริกแหล้วตอนนี้ อืม มีแต่เบี้ยพริกครับผม อ๋อ เบี้ยพริก มีแต่เบี้ยพริกหมดเลย อันนี้ผักอิหยังก็บ่รู้พี่น้อง จักเป็นจั่งใด อืม กินบ่เป็นนะ โอ้ นู่นมีอยู่ผัก ผักกาด ผักนั่นพี่น้อง อืม พู้นน่ะ โอ้ ซุมผักกาด ผักอันนั้น ผักกาด เอาไปปลูกจักสิบต้นก่อนนะ พอได้กินใบมัน อือ โอ้ นี่ อันนี้ แมงลัก อืม มีอยู่ มีอยู่กับบ้าน บ่ได้เอาดอก นี่เดี๋ยวสิเอาหมู่นี่ไป ผักหมู่นี่ มาหาเบิ่งผักก็บ่ค่อยมีผักปานใด อู้ย พู้นน่ะ เอานี่ไปปลูกกันนะพี่น้อง สิได้กินไว <laughs> พู้นน่ะ อิหยังส้มโอบ่ ฝรงฝรั่งก็มีเด้อครับ ฝรั่งลำไย มะเขือ อันนี้ก็เป็น อ่า ส้ม อืม ลำไย โอ้ ลำไยบ่ต้องไว้ปลูกดอกพี่น้อง หลายคักในไต้หวันนี่ ลำไยหลาย โอ้ นี่งามดีว่ะพี่น้องมื้อนี้ โหระพาแมงลักไปพู้นแหล้ว อันนี้น่าจะเป็น เป็นอะไรไม่รู้สีม่วงๆครับผมเนี่ย พริกบ่ อืม พริกม่วงบ่พี่น้อง เออ แม่นแม่นแม่น หือ พริกม่วงหรืออิหยัง คือใบแมงลักนี่ อ่ะ เดี๋ยว ให้พี่น้องมารับชม พอเจริญหูเจริญตาจักหน่อย นี่มะม่วงนี่พี่น้องนี่ มะม่วง ฝรั่งก็มี ฝรั่งแดง ใสแดง อืม โอ้ นี่นี่กล้วยหอมพี่น้อง เบิ่งกล้วยหอม กล้วยหอมน้อย อืม กล้วยหอม
เราจะส้มส้มเนี่ยส้มเป็นลูกแล้วล่ะ
มันเสียงผู้ใด
จักส้มอะไรเนี่ย
เอ้า เสียงผู้ใดเอ้า
เอ้า
คนไทยติ เอ้า
ส้มตัวนี้นี่ว่าลูกมะนาว
โอ้ เจ้าคนไทยติ
ชื่อดู เอ้า โอ้สวัสดีครับ โอ้โห
<laughs> คนไทยมาพ้อกันนี่พี่น้อง <laughs> โอ้ <laughs> เอาโอเคครับพี่น้องนี่นะครับ เดี๋ยวจะหาซื้อผักก่อน เอาแบบบ่หลายดอกจักห้าต้นสิบต้นไปปลูกสลัดครับผม บ๊ายบายจ้า